สวัสดีครับผม Necross ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Necross Gaming นะครับผม โอเค คลิปนี้จะเป็นคลิปสุ่มกาชาตัวใหม่นั่นก็คือ เอส เอส อาร์ ซันจินะครับผมนะ ซึ่งเข้ามาวันนี้เลยเข้ามาสดๆร้อนๆนะครับผม นี่มีให้เลือกสอง สองอันนะครับผม สองตู้ก็คือตู้ลูฟี่กับอุซปนะครับผม แต่ว่าผมมีแล้ว ผมมีลูฟี่แล้วผมจะลุ้นซันจิกับนามินะครับผม ผมอยากได้ทั้งสองตัวนี้เลย อ่าซันจิก็ดีนะครับผมเป็นตัวใหม่ ส่วนนามิก็ดีครับผม ส่วนนามิจะมี skill ใบ้ศัตรูนะครับผมนะ ซึ่งดีตั้งแต่เวลแรกๆเลย ซึ่งตอนนี้ผมมีใบทองอยู่ สี่สิบแปด ใบนะครับผมนะ ผมดองมาตั้งแต่นู่นเลย ตั้งแต่ตู้สโมเกอร์กับทาชิกิเลยนะครับผมนะ โอเค ตอนนี้หลังจากที่มาอยู่หน้าบ่อน้ำพุสูตรเก่าเจ้าเดิมนะครับผมนะ ให้กด saloon นะครับผม กดเข้าไปที่ตู้สุ่มกาชานะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะเปิดด้วย อ่าสิบ สิบใบทองก่อนแล้วกันนะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม รอยก ยกแก้วนะครับผม แล้วก็วางแก้วแล้วเตรียมกดนะครับผมนะ ปึ๊บ โอเค กดหนึ่งที ไม่มีอะไรขึ้นนะครับผม ตรงนี้ก็ทำใจไปนะครับผมนะ กด skip เลยนะครับผม เพราะว่า เอส เอส อาร์ ไม่ออกสักตัวนะครับผมนะ ดูจากลักษณะแล้ว หลังจากนั้นก็มากดใบ ธรรมดาให้หมดเลยนะครับผม ซึ่งใบธรรมดาผมมีเยอะมาก ผมดองไว้ไม่เปิดเลย โอเค กดสุ่มรัวๆครับผม ไม่ต้องสนใจกับใบนี้เท่าไหร่ ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะครับผม ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับผมนะ เราก็ดองกันต่อไปนะครับผม มีนามิ เอส อาร์ ออกมาด้วยตัวหนึ่ง โอเค ตอนนี้ ไม่ออกเลยครับผม ไม่มีวี่แวว เอส เอส อาร์ เลยครับผมตอนนี้นะ ตอนนี้ลุ้นทีละใบไปก่อนนะครับผมนะ โอเค ไม่รู้จะเกลือไหม ถ้าเกลือก็จะลงคลิปเหมือนเดิมครับผมนะ เป็นคลิปคั่นเวลาระหว่าง รอไปด่านต่อไปนะครับผม ตอนนี้ล่าสุดใกล้ถึงโมเรียแล้วนะครับผมนะ เดี๋ยวผม ไปซื้อใบทองก่อน นี่วิธีการซื้อใบทองนะครับผมซื้อได้วันละครั้งนะครับผมนะ โดยใช้ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรม่วงนะครับผม ซึ่งเพชรม่วงหาได้จากการย่อย ย่อยสลายพวก เศษพวกนี้นะครับผมนะ นี่ใช้ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผมต่อวัน โอเค ตอนนี้ผมก็มีทั้งหมด สามสิบแปด ใบแล้ว เรามารอลุ้นนะครับผมว่าผมจะได้ไหม ตอนนี้มี สามสิบเก้า นะครับผม อยากได้ซันจิมากครับผมตอนนี้ ลองใบไปรอ บางคนหมดไปร้อยก็ไม่ได้ครับผมนะ มันอยู่ที่ดวงจริงๆนะครับผม โอเค แล้วก็รอมันวางแก้วครับผม ปึ๊บ ชื่อไม่ขึ้นครับ กด skip ได้เลยครับผม ไม่ต้องรอลุ้นมากครับนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวขยับขยับพื้นที่สักนิดนึงนะครับผมนะ เผื่อจะมีอะไรที่ดีขึ้นนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเปิดปิดเน็ตใหม่ด้วย เผื่อจะมีอะไรที่ดีขึ้นเหมือนเดิมครับผม เหมือนตอนนี้ดวงไม่มานะ เอส เอส อาร์ ไม่โผล่เลย โอเค เดี๋ยวรอสักครู่ นะ ขอสักตัวครับผมนะ นามิหรือซันจิก็ได้ครับจังหวะนี้ แต่ถ้าไม่ได้ยังไงผมก็ไม่เสียดายครับผม เพราะว่าผมทำสมอไว้เตรียมทำลูฟี่แปดดาวนะครับผมนะ ไว้อัดคลิปหน้าเลยลูฟี่ลูฟี่แปดดาวนะครับผม เพื่อจะรีวิว skill แปดดาวของลูฟี่นะ ซึ่งผมได้มาก็เดือนกว่าแล้ว กว่าจะได้ทำคลิปแปดดาวของลูฟี่นี่คงประมาณอีก สี่ห้า วันนะครับผม รอวางแก้วนะผมเหมือนเดิมเลย กดตึ๊บ ชื่อไม่ขึ้นครับผม รู้สึกดวงจะซวยอะไรขนาดนี้ ไม่ขึ้นเลย <laughs> ได้แต่ เอส เอส ได้แต่ เอส อาร์ เต็มเลยนะผม เดี๋ยวลองกดทีละใบก่อนแล้วกัน โอเค ตอนนี้มีอยู่ สิบแปด นะครับผม วาโปมาแล้ว โอเค ตอนนี้มีชื่อของคนอื่นขึ้นนะครับผม เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมนะ รู้สึกบ่อน้ำพุนี่เริ่มเกลือละ <laughs> มีคนมาเปิดบ่อยมั้ง จี เอ็ม เลยไม่ออกให้เลย <laughs> โอเค ตอนนี้เดี๋ยวรออีกสักครู่นะครับผม เราจะเปิดได้ไหม เหลือสิบเจ็ดใบเองเนี่ย เหลือไม่เยอะละ จังหวะนี้ชื่อมีชื่อเพื่อนขึ้น อึ๊บ กดแล้ว แล้วก็รอครับผม มีชื่อคนขึ้นพอดีครับผมนะ จะต้องรอลุ้นว่าจะมีชื่อผมขึ้นไหม พยายามอยากให้มีนะเนี่ย โอเค มีไหม เอ่อ มีแต่ชื่อของคนอื่นขึ้นนะครับผม แล้วก็มีโซโล เอส อาร์ มานะ วิแวว เอส เอส อาร์ ไม่เห็นสักทีเลย รหัสนี้ เนี่ย เอส อาร์ มาบ่อยมากครับผม ได้มาหลายตัวแล้ว มีแต่ชื่อคนอื่นขึ้นจ้ะ <laughs> ไม่มีชื่อผมเลยเนี่ย และไม่กล้ากด skip ด้วยนะ เนี่ย ไม่มีชื่อขึ้นนะครับผมนะ ทำใจเลย เหลือไม่กี่ใบแล้วเนี่ย รู้สึกจะเกลือมากครับผม สองตู้นี้ โอเค ไม่มีชื่อขึ้นเลย ทำใจแป๊บครับผม เหลือเจ็ดใบ กดทีละใบแล้วกันนะครับผมนะ <laughs> เดินวนสักครู่ครับผม ไม่โผล่เลยครับ มีหลายคนได้แล้วนะ เริ่มได้ซันจิตัวใหม่แล้วนะครับผม ถ้าผมไม่ได้ผมก็คงไม่ได้ทำคลิปรีวิวให้คุณผู้ชมนะครับผมนะ ต้องขออภัยด้วย โอเค เดี๋ยวรอยกแก้วอีกสักครู่นะครับผม รู้สึกวันแรกจะเกลือๆหน่อยนะวันนี้ ยกแก้วครับ แล้วก็วางสักพักกด ตึ๊บ ไม่ออกครับผม ทำใจเลย <laughs> โอเค มีแต่ชื่อคนอื่นขึ้นไม่มีชื่อผมเลย เสียใจแป๊บ มีไหมเดินออกมาเสื้อดำๆอ่ะ เออ หมดละ ดองใบไว้ตั้งเดือนกว่า โอ้โห ไม่ได้อะไรเลยครับผม <laughs> แต่ว่าถ้าได้ยังไงเดี๋ยวผมจะรีวิวให้คุณผู้ชมนะครับผมนะ แต่ว่าผมอาจจะไม่ได้ทำคลิปสุ่มแบบนี้แล้ว เพราะว่าถ้าสุ่มต้องมีใบเยอะๆนะครับผมนะ ซึ่งตอนนี้ไม่ออกเลย วันนี้ดวงไม่ดีครับผม <laughs> เหลือสองใบแล้วเนี่ย สองใบนี้ถ้าออกทั้งสองตัวนี่มีเฮนะครับผม <laughs> ออกให้คุณผู้ชมดูหน่อยสิ ไม่ออกเลย ต้องมาแล้วจังหวะนี้ต้องมาแล้วครับผมวินสโมกซันจินะครับผมนะ ยกแก้วปั๊บเหลือสองใบไม่ไม่มีอะไรจะลุ้นแล้วนะ ปึ๊บ โอเคไม่ออก <laughs> เหลืออยู่สิบสามวันนะครับผม เวลาดองใบนะครับผมให้ดองประมาณสิบ สิบถึงยี่สิบใบนะครับผมแล้วค่อยมาเปิดนะ อย่าเปิดแบบผมนะเปิดแบบผมแบบนี้ไม่ค่อยได้อะไรนะครับผม โหเซ็งอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเกือบห้าสิบใบเกลือแล้วเนี่ย <laughs> ถ้าเติมไปก็เยอะอยู่นะครับผมเติมซื้อบัตรทองนี่ครับผมหมดหลายร้อยอยู่นะ โอเคทีสุดท้ายครับผม ขอให้ได้ขอให้โดนนะ โอมเพียงฮึบ โอเคเกมครับผมนะคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไปแค่นี้ <laughs> โอเคล้อเล่นนะครับผมนะ เดี๋ยวเราไปดู มันอ่าลูฟี่แปดดาวกันก่อนดีกว่านะครับผมนะเดี๋ยวผมปรับภาพให้สูงๆเลย ปึ๊บอ่ะเดี๋ยวเราไปดูลูฟี่แปดดาวกันก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้ลูฟี่ผมหกดาวนะครับผม ปึ๊บนี่แปดดาวแล้วนะครับผมตอนนี้หกดาวนะครับผมผมมีสมอทองครบแล้วนี่เพราะว่าเปิดเมื่อกี้นะครับผมนะ เดี๋ยวอัพขึ้นแปดดาวเลย ปึ๊บ นะบวกมาหนึ่งหมื่นนะครับผมแล้วก็อีกดาวหนึ่งครับผม อีกดาวหนึ่งจะบวกเท่าไหร่ครับปึ๊บ บวกมาอีกหมื่นหนึ่งครับผมนะตอนนี้ลูฟี่ก็ครบแปดดาวแล้วเพราะฉะนั้นไปเปิด skill แปดดาวนะครับผม นี่เลย skill นี้ skill แปดดาวของลูฟี่นะครับผมเป็น skill ที่โกงมากๆครับผมนะ เดี๋ยวผมยัดใบก่อน ใบจะมีพอเปิดครบไหมเนี่ย โอเคตอนนี้ใบยังไม่พอนะผมเดี๋ยวไปหาใบเพิ่มเติมนะครับผมนะโอเคตอนนี้ลูฟี่ก็แปดดาวเรียบร้อยแล้วผมไปดูออร่าของลูฟี่กันนะครับผมนะนี่คือออร่าของลูฟี่เลย นี่ครับผมแปดดาวนะครับผมนะ ตามนี้เลยโอเค คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม